ห้า เครื่องดื่มที่คิดว่าเป็นเครื่องดื่มสุขภาพจริงๆแล้วดีจริงไหม โดยเฉพาะนมเปรี้ยวที่เป็นน้ำอัดลมที่บอกว่ามีศูนย์แคลจะไปทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน สุดท้ายก็ในปัจจุบันนะคะ มีเครื่องดื่มต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็อาจจะมีโฆษณาที่บอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ อาจจะชวนให้คิดว่ามีวิตามิน มีน้ำตาลน้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเครื่องดื่มเหล่านั้นที่เราคัดเลือกมาห้าอย่างเนี้ยดีต่อสุขภาพจริงหรือเปล่า มาชมกันค่ะ ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์ของคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ในปัจจุบันมีเครื่องดื่มออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ เครื่องดื่มที่หมายถึงก็คือเครื่องดื่มนอกเหนือจากน้ำเปล่านะคะ ดังนั้นเวลาเราเข้าไปในห้างหรือว่าในร้านสะดวกซื้อจะเห็นเครื่องดื่มต่างๆเหล่านี้อยู่ในตู้แช่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีการทำโฆษณาให้ชวนเชื่อว่าเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพนะคะ วันนี้เราคัดเครื่องดื่มมาห้าประเภทนะคะ ลองมาชมกันค่ะว่าดีต่อสุขภาพจริงหรือเปล่า อันดับที่หนึ่งนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ฮิตกันมานานตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาเลยนะคะ นั่นก็คือน้ำผลไม้ค่ะ สำหรับน้ำผลไม้ในปัจจุบันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะบรรจุมาเป็นในรูปแบบขวดหรือว่าในรูปแบบกล่องนะคะ ซึ่งถ้าอยู่ในกล่องก็ส่วนใหญ่ก็จะเคลมว่าเป็นเครื่องดื่มสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ดังนั้นก็อาจจะไม่มีการเติมน้ำตาลเข้าไปนะคะ แต่ถ้าพิจารณาที่ข้างกล่องดีๆแล้วนะคะ จะมีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้จะเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติก็ตามนะคะ แต่ถ้าเราดื่มเข้าไปหนึ่งกล่องก็จะเกินปริมาณน้ำตาลที่เราต้องการหรือกินได้ในแต่ละวันนะคะ นั่นก็คือไม่เกินหกช้อนชา และถ้าในคนที่ยิ่งเป็นเบาหวานหรือมีภาวะดื้อต่ออินซูลินอยู่แล้วนะคะ อาจจะยิ่งต้องจำกัดปริมาณน้ำตาลลดลงมากกว่านั้นไปอีกค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำตาลที่ได้จากธรรมชาติจากผลไม้จริงๆ แต่ปริมาณน้ำตาลที่ระบุไว้นะคะ มันก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ถ้าเราเลือกกินเป็นผลไม้เป็นลูกๆนะคะก็จะได้ปริมาณน้ำตาลที่ลดลงค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าน้ำผลไม้ที่สกัดมาแล้วนะคะ เป็นกล่องอาจจะใช้ปริมาณผลไม้ค่อนข้างเยอะ เช่นใช้ส้ม สิบ ลูกกว่าจะได้กล่องนึงนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเรากินผลไม้เป็นลูก กินส้มแค่ สองสาม ลูกก็อิ่มแล้วนะคะ คงกินไม่ถึง สิบ ลูกต่อครั้งหรอกค่ะ ถ้าทำเป็นน้ำมาแล้วนะคะ มันก็จะกินได้เยอะขึ้น รวมไปถึงกากใย ถ้าทำเป็นน้ำผลไม้มาแล้วกากใยก็จะลดลงค่ะ ดังนั้นการที่ดื่มน้ำผลไม้ลงไปทั้งกล่องก็จะทำให้การดูดซึมน้ำตาลเป็นปริมาณที่สูงแล้วก็เยอะในครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเรากินผลไม้ที่เป็นลูกจะมีกากใย เยอะกว่า แล้วก็จะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลได้ดีกว่าค่ะ อันดับที่สองนะคะ นั่นก็คือนม ซึ่งก็จะหมายถึงนมที่มีการปรุงแต่งนะคะ หลายๆคนบอกว่านมเปรี้ยวดี มีจุลินทรีย์ช่วยในการขับถ่าย แต่ถ้าเป็นนมเปรี้ยวแล้ว โดยเฉพาะนมเปรี้ยวที่เป็นรสผลไม้ อันนี้รวมถึงโยเกิร์ตด้วยนะคะ จะมีการเติมน้ำตาลที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว รวมไปถึงถ้าเป็นรสผลไม้ก็จะมีการเติมน้ำผลไม้เข้าไปอีกนะคะ ทำให้ปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูง แล้วก็ส่วนใหญ่นมเปรี้ยวขวดเล็กๆอ่ะเราไม่ได้ทานแค่ขวดเดียว ส่วนใหญ่ทานแต่ละทีอาจจะสองขวดสามขวดขึ้นไปนะคะ ก็จะทำให้ได้รับปริมาณน้ำตาลที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ แต่อีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ถ้าอยากจะดื่มพวกนมเปรี้ยวหรือว่าเป็นโยเกิร์ตนะคะ แนะนำให้กินเป็นรสธรรมชาติ แล้วก็มีการเติมน้ำตาลน้อยที่สุด ในนมเปรี้ยวไม่แน่ใจว่ามีสูตรนี้ไหม แต่ว่าในโยเกิร์ตตอนนี้ทำออกมาแล้วค่ะ ก็ให้เลือกยี่ห้อที่มีน้ำตาลน้อยที่สุดนะคะ โดยปกติในนมมันจะมีน้ำตาลอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้ามีการเติมน้ำตาลเข้าไปอีก ก็จะทำให้เราได้รับปริมาณน้ำตาลที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ หรือบางคนบอกว่าไม่กินนมเปรี้ยวนะคะ บอกว่าจะกินเป็นนมถั่วเหลืองแทนก็อย่าลืมดูนะคะ ข้างกล่องว่ามีปริมาณน้ำตาลมากแค่ไหน อันนี้เป็นรส original ปริมาณน้ำตาลดูจากข้างกล่องแล้วนะคะ ยี่สิบสอง กรัม ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ หลายๆคนบอกอยากดูแลสุขภาพเลยกินนมถั่วเหลือง แต่ว่าสิ่งที่ได้ตามมาคือน้ำตาลนั่นเองค่ะ ถ้าอยากจะกินนมถั่วเหลืองนะคะ ตอนนี้มีเป็นที่ไม่เติมน้ำตาลแล้วนะคะ ลองไปหาซื้อดูได้ค่ะ อันดับที่สามนะคะ น้ำอัดลมที่บอกว่ามีศูนย์แคลหรือว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ หลายๆคนอาจจะอยากดื่มน้ำอัดลมค่ะ แต่ว่ากลัวเรื่องน้ำตาลนี่แหละ เลยไปหาเลือกซื้อสูตรที่ไม่มีน้ำตาล แต่ก็มีการใส่สารทดแทนน้ำตาลหรือทดแทนความหวานเข้าไป ซึ่งน้ำตาลเทียมเหล่านี้เองล่ะค่ะ ที่ในปัจจุบันนะคะ พบแล้วว่าทำให้กระตุ้นอินซูลินได้เช่นเดียวกันกับน้ำตาลทรายปกติเลยนะคะ ดังนั้นการดื่มน้ำอัดลมที่เป็นศูนย์แคลหรือไม่เติมน้ำตาลแต่ใช้สารทดแทนความหวานอื่นๆ ก็ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะ เพราะจะไปทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน สุดท้ายก็ติดหวานเหมือนเดิมค่ะ อย่างที่สี่นะคะ ก็คือน้ำวิตามินที่ปัจจุบันนิยมกันมากขึ้นค่ะเป็นน้ำที่เติมวิตามินเข้าไป ไม่ต้องกินวิตามินเป็นเม็ด ไม่ต้องกินผลไม้หรือผักให้เพียงพอเพื่อจะได้รับวิตามินที่เพียงพอต่อร่างกายในแต่ละวันนะคะ ก็คือดื่มเป็นน้ำไปเลย แต่อย่างที่เคยทำคลิปไว้แล้วเรื่องน้ำวิตามินนะคะ สูตรส่วนใหญ่แล้วจะมีการเติมน้ำตาลเข้าไปนะคะ ดังนั้นเมื่อดื่มน้ำวิตามินก็จะทำให้ได้รับน้ำตาลเข้าไปเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าถ้าอยากดื่มน้ำวิตามินจริงๆ ลองหาสูตรที่ไม่ได้ใส่น้ำตาล แล้วก็ไม่ได้ใส่สารทดแทนความหวานหรือน้ำตาลเทียมดูนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อห้า อันนี้อาจจะไม่ใช่เครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าเป็นชากาแฟชานมไข่มุกนะคะ แต่เวลาเราสั่งเนี่ยด้วยความที่ เราจะรู้สึกว่าไม่อยากกินน้ำตาลเยอะ เราก็จะสั่งว่าหวานน้อย แต่จริงๆแล้วในคำว่าหวานน้อยนั้นนะคะ มีการลดน้ำตาลลงก็จริงค่ะ แต่สุดท้ายก็คือเป็นน้ำตาลอยู่ดี และเมื่อเรารู้สึกว่าเออน้ำตาลมันน้อย เราจะดื่มหลายๆแก้วหรือดื่มทุกวันก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออมันดีต่อสุขภาพกินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ในตัวชากาแฟชานมไข่มุกนะคะ มีการเติมน้ำตาล มีการใส่นมข้น ซึ่งมีน้ำตาลค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในชานมไข่มุกจะมีน้ำตาลอยู่แล้ว แปดถึงสิบเอ็ด ช้อนชาต่อแก้ว ถ้าเราสั่งหวานน้อยจริงค่ะ น้ำตาลอาจจะลดลง แต่มันก็อาจจะปริมปริมปริมาณน้ำตาลที่เราสามารถทานได้ในแต่ละวันอยู่แล้วนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า เครื่องดื่มที่คิดว่าน่าจะดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ส่วนใหญ่ที่ไม่ดีกับสุขภาพในเครื่องดื่มเหล่านี้คือการใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ซึ่งเป็นปริมาณน้ำตาลที่ค่อนข้างสูง แล้วก็เกินปริมาณที่ร่างกายควรจะได้รับในแต่ละวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่มีภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ และรวมไปถึงคนสูงอายุนะคะ เนื่องจากว่าในคนสูงอายุมีความเสื่อมในอวัยวะต่างๆของร่างกายอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเรากินในปริมาณเท่าๆเดิม หรือกินเกินปริมาณที่ร่างกายต้องการก็อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ค่ะ โดยสรุปนะคะ ห้า เครื่องดื่มที่เล่ามานะคะ ข้อหนึ่งก็คือน้ำผลไม้นะคะ โดยเฉพาะน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เราคิดว่าดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว เพราะไม่มีการเติมน้ำตาลเพิ่ม แต่น้ำตาลในตัวของน้ำผลไม้นั้นก็เยอะอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นจึงไม่ดีนะคะ ข้อสองก็คือนมเปรี้ยวโยเกิร์ตพวกนี้ก็มีการเติมน้ำตาลเข้ามาอยู่แล้วค่ะ ข้อสามนะคะ น้ำศูนย์แคลต่างๆนะคะ ที่เป็นน้ำอัดลม มีการใส่สารทดแทนความหวานค่ะ ซึ่งจะไปกระตุ้นทำให้เกิดการดื้ออินซูลินในอนาคตได้นะคะ ข้อสี่ น้ำวิตามินส่วนใหญ่ก็จะมีการเติมน้ำตาลลงมาในสูตรอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเราไปดื่มก็จะได้รับน้ำตาลเพิ่มโดยใช่เหตุนะคะ ข้อสุดท้ายอันนี้เป็นเครื่องดื่มที่เราชอบดื่มกันเป็นประจำอาจจะไม่ใช่เครื่องดื่มสุขภาพ แต่ถ้าเราสั่งว่าหวานน้อย ความรู้สึกเราอาจจะรู้สึกดี แล้วก็อาจจะดื่มได้หลายแก้วหรือดื่มได้บ่อยๆนะคะ แต่จริงๆแล้วก็มีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูงอยู่ดีค่ะ ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าท่านใดต้องการให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะก่อนจะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe และกดกระดิ่ง ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และท่านสามารถที่จะรับชมคอนเทนต์อื่นๆ จากเพจ Facebook ของเราค่ะ บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาโดยวิธีกายภาพบำบัด สามารถมารักษาได้ที่คลินิกของเราที่จังหวัดอุบลนะคะ มี สอง สาขาคือสาขาวารินชำราบ และสาขาพิบูลมังสาหารค่ะ สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ และท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท บัณฑิตคลินิกค่ะ แอท บัณฑิตคลินิกที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ